สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่กด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะครับผมพี่ๆท่านใดเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมทำ เหรียญ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง รุ่น ตะกรุดคู่มหาอำนาจนะครับพอดี คลิปที่แล้วเนี่ยผมจะได้แค่ เหรียญทองคำมาเหรียญบล็อกทองคำมาเหรียญเดียว วันนี้ผมได้บล็อกธรรมดามาแล้วก็เลยจะทำข้อเปรียบเทียบจุด ข้อแตกต่างให้ชัดเจนเทียบกันไปเลยจะได้ดูกันง่ายๆนะครับผม อย่าง2เหรียญนี้ครับ ด้านขวาก็คือจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ด้านซ้ายจะเป็นบล็อกทองคำ จุดแตกต่างเราต้องพลิกไปด้านหลังครับผม พลิกไปด้านหลังนะครับจุดแรก ก็คือตรงนี้ ตรงกรอบตรงพศนะครับผมถ้าบล็อกธรรมดามันก็จะเป็น สี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัส กรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ นี่ ยาวตรงเลยนะครับผมเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นบล็อกทองคำ บล็อกทองคำด้านหลังเห็นไหมครับ กรอบมันจะมีความแตกอยู่ตรงเลข3กับ เลข8นะครับ5ถึง8เลย นะครับ นี่คือจะเป็นบล็อกทองคำนะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยู่ด้านหลังก็คือ บริเวณ ตะกรุดฝั่งด้านนี้นะครับด้านซ้ายมือของเรา นี่ อันนี้บล็อกทองคำ พอเป็น กากบาทแล้ว ก็จะมีขีดอีกขีดหนึ่งอยู่ด้านบนนะครับ นี่ ขีดอีกขีดหนึ่งอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ พอเป็นกากบาทไขว้ปั๊บก็จะมีขีดอีกขีดหนึ่งอยู่ด้านบนแต่ถ้าเป็นบล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดาก็คือจะไม่มีครับ นี่ จุดข้อแตกต่างกันระหว่างบล็อกธรรมดากับบล็อก ทองคำนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นกากบาทแล้วก็ไม่มีขีดอยู่ด้านบนนะครับผม อย่างเหรียญนี้ก็จะเป็นบล็อกธรรมดาครับแต่ว่าได้สวย นะครับผม ถือเป็นพระเกจิของเมืองประจวบนะครับ เข้มขังสายเหนียวคงกระพันชาตรีนะครับผม อันนี้จะเป็นเหรียญบล็อกธรรมดานะครับ ด้านหลังของบล็อกธรรมดาครับผม ส่วนการแยกบล็อกปีกย่อยของบล็อกธรรมดาก็จะมีเป็น R ขีด แล้วก็ ปากขีดครับผม R ขีดก็คือตรงสระอาตรงนี้ จะมีขีดทะแยง ลงมาแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นปากขีดตรงปากก็จะมีเส้นขีดครับผม อย่างวันที่ผมอัดคลิปวันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2566 เหรียญนี้ผมก็จะเปิดอยู่ที่ 1,500 บาทครับผม นี่สวยๆเลย ขอบตัดนะครับ จะเป็นตัดและฉีกเหมือนเดิมครับผม ข้อแตกต่าง ทวนกันอีกรอบนะครับ บล็อกธรรมดาขอบตรงนี้จะไม่แตกนะครับ แล้วก็ ตรงตะกรุดทางด้านซ้ายมือก็คือจะเป็นกากบาทแล้วก็ไม่มีขีดด้านบนนะครับ ในบล็อกทองคำ บล็อกทองคำก็คือ มีแตกกรอบแตกอยู่ด้านบนนะครับ ตรงพศ แล้วก็ตรงตะกรุดนี้ก็จะมี เส้นขีดอีกหนึ่งเส้นนะครับผมหลังจากกากบาทแล้ว ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆที่รับชมนะครับ เหรียญบล็อกทองคำที่ผมไม่ได้แจ้งราคาเพราะว่ามีพี่ผู้ใหญ่ใจดีเขาเช่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเหลือแต่ บล็อกธรรมดาที่ 1,500 บาทนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ รับชมรับฟังนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ